สวัสดีครับ กลับมาเจอกันในช่องแป๋งเคลียร์บอลนะครับ คือเราอาจจะเคยเห็นคลิปที่เพื่อนร่วมทีมหลายๆคนเนี่ยครับได้บอกให้เคอร์ติสโจนหรือว่าในอดีตเนี่ยมันก็จะเป็นเจมี่คาราเกอร์ว่าให้พูดภาษาอังกฤษอย่าพูดภาษาสเกาเซอร์เพราะว่าพวกเขาฟังภาษาสเกาเซอร์ไม่ออก คือผมก็ต้องยืนยันแหละครับว่าผมเคยมีโอกาสไปเมืองลิเวอร์พูลอยู่ครั้งหนึ่งและโอ้โหภาษาสเกาเซอร์มันฟังยากจริงๆ คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดูตลกดีนะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะรู้เรื่องถึงที่มาที่ไปนะครับว่าภาษาสเกาเซอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เราอาจจะต้องพูดถึงเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของเมืองนี้กันสักหน่อยหนึ่งครับ ตั้งแต่วันที่ผู้คนชาวไอริชได้หนีความอดอยากมาถึงเมืองลิเวอร์พูล เมืองท่าแห่งเนี่ยครับมันก็ได้หล่อหลอมผู้คน วัฒนธรรม อาหาร และก็รวมถึงภาษาให้กลายเป็นตัวตนใหม่ ก่อนที่พวกเขาจะได้เรียกตัวของพวกเขาเองว่าสเกาเซอร์ วันนี้ครับผมเลยจะพาทุกคนมาไล่เรียงกันทีละไทม์ไลน์เลย ว่าไอภาษาหรือว่าเสียง Scouse เนี่ยครับมันเกิดขึ้นได้ยังไง และทำไมมันถึงยังได้ฝังอยู่ในตัวของผู้คนของเมืองนี้มาจนถึงในทุกวันนี้ ผมอาจจะต้องเริ่มต้นกันที่ประเทศไอร์แลนด์ครับในช่วงเวลาของ Great Famine ซึ่งก็คือช่วงเวลาอาหารขาดแคลนครับผู้คนก็อพยพจากไอร์แลนด์มาอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลเพื่อที่จะเดินทางต่อไปที่ประเทศอเมริกา และก็รวมถึงประเทศแคนาดา เพื่อเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่ว่ามันก็ยังมีผู้คนอยู่อีกกลุ่มหนึ่งครับที่เขาได้ตัดสินใจปักหลักตั้งถิ่นฐานลงที่เมืองลิเวอร์พูลไปเลย คือสาเหตุที่คนไอร์แลนด์เขาต้องอพยพเนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นในปี 1845 เมื่อมันได้เกิดโรคใบไหม้ในมันฝรั่ง และมันก็ได้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าติดต่อกันหลายฤดูกาลจนทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถประกอบอาชีพได้ และผู้คนก็ขาดแคลนอาหารกันหนักมากๆ จนมีคนเสียชีวิตมากถึงหลักล้านคน ก่อนที่ในปี 1845 จนมาถึงในปี 1852 เนี่ยครับผู้คนชาวไอริชเขาก็อยู่ที่ประเทศไอร์แลนด์กันไม่ได้แล้วครับมีการอพยพกันมากกว่าล้านคน ซึ่งผมต้องบอกว่าพวกเขาเนี่ยครับไม่ได้อยากจะย้ายถิ่นฐานหรอก แต่ว่ามันไม่มีทางเลือก อยู่ต่อไปก็อดตาย แต่คำถามมันก็คือ แล้วทำไมพวกเขาต้องเลือกเดินทางมาที่เมืองลิเวอร์พูลด้วย สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยครับ เพราะว่าท่าเรืออัลเบิร์ตด็อกเนี่ยมันคือท่าเรือที่อยู่ใกล้ที่สุด และมันก็ยังสามารถเชื่อมต่อกับประเทศไอร์แลนด์ได้ด้วยเรือกลไฟ ค่าโดยสารมันก็เลยไม่แพงมาก และที่สำคัญที่เมืองลิเวอร์พูลเนี่ยครับ มันเป็นชานชาลาข้ามมหาสมุทรได้ด้วย ก็คือพอเดินทางมาถึงที่เมืองลิเวอร์พูลแล้วอะครับ ก็สามารถต่อเรือไปที่อเมริกาได้เลย ดังนั้นเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยครับ มันก็เลยได้กลายเป็นหน้าด่านหลักของการย้ายถิ่นฐานในยุคนั้นไปแบบอัตโนมัติ และในช่วงปี 1847 เนี่ยครับ เอาเป็นว่า แค่ 3 เดือนแรกของปี 1847 ดีกว่า มันมีผู้ลี้ภัยชาวไอริชครับเดินทางมาขึ้นฝั่งที่เมืองลิเวอร์พูลมากถึง 120,000 คน หรือเฉลี่ยแล้วเนี่ยก็ตกเดือนละ 40,000 คนเลย คนที่พอมีเงินหน่อยเนี่ยก็ซื้อตั๋วเดินทางต่อไปที่ประเทศอเมริกาและแคนาดาทันที ส่วนคนที่ไม่ค่อยจะมีเงินหรือว่าเงินไม่เหลือแล้วเนี่ยครับ พวกเขาก็ได้ตัดสินใจเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่เมืองลิเวอร์พูลไปเลย และการที่อยู่ดีๆเพียงแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยครับ มันมีผู้คนเพิ่มมากขึ้นอย่างมหาศาล ทางเมืองลิเวอร์พูลเองพวกเขาก็รับมือลำบาก นอกจากที่พักมันจะแออัดแล้วเนี่ยครับโรคระบาดมันก็ตามมา โดยเฉพาะโรคที่ชื่อว่าไทฟัส หรือที่เราเรียกกันว่า Irish Fever ที่อยู่ดีๆเนี่ยครับอาการมันก็จะไข้สูงแบบเฉียบพลันเลย หนาวสั่นปวดหัวปวดเมื่อย ไอ หายใจเร็วขึ้น บางคนนี่ถึงขั้นซึมหรือว่าเห็นภาพซ้อนกันเลยก็มี และถ้าเรารักษาไม่ทันนะครับ มันอันตรายจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลย และในปี 1847 ปีแรกของการอพยพเนี่ยแหละครับ มันมีผู้ป่วยที่เมืองลิเวอร์พูลเป็นโรคไทฟัสมากถึง 60,000 คนเลย และมีคนจากทั่วประเทศอังกฤษ และก็รวมถึงประเทศเวลส์เนี่ยครับได้เสียชีวิตจากโรคนี้ในปี 1847 มากถึง 30,000 คน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ เมื่อผู้คนได้หลั่งไหลกันเข้ามาอยู่ในเมืองลิเวอร์พูลกันมากขึ้นแล้ว มันเลยทำให้ผู้คนชาวไอริชและผู้คนชาวเมืองดั้งเดิมของลิเวอร์พูลได้เริ่มแบ่งปันวัฒนธรรม ศาสนา และก็รวมถึงความเชื่อในชุมชนให้แก่กันและกัน แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้มีเพียงแค่ผู้คนชาวไอริชนะครับ มันยังมีคนชาวเวลส์ สกอตแลนด์ สแกนดิเนเวีย จีน และก็รวมถึงทวีปยุโรปอีกหลากหลายประเทศเลย แต่ว่าหลักๆแล้วอ่ะมันก็ยังเป็นคนไอริชนั่นแหละครับ แต่ก็พอ คนจากหลาย ๆ กลุ่มได้มาอยู่รวมกันแล้วอะครับทำงานท่าเรือเดียวกัน เสียงพูดคำศัพท์ มันก็ได้เริ่มมีการยำเข้าหากันครับ จนได้กลายมาเป็นสำเนียงใหม่ของเมือง นอกจากชาวไอริชแล้วอะครับ ผู้คนชาวเวลส์นี่ก็มากันเยอะมากๆ ถือว่ามีอิทธิพลค่อนข้างเยอะพอสมควร เขามากัน เยอะเป็นอันดับที่ 2 รองจากไอริชครับ และก็ทำให้ผู้คนชาวเวลส์นะครับได้เรียกเมืองลิเวอร์พูลว่าเป็นเมืองหลวงแห่งนอร์ทเวลส์ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 และอันดับที่ 3 ครับมันก็คือคนจีนเนี่ยแหละที่ได้มาตั้งถิ่นฐานรกรากกันเร็วมากๆ และมันก็ทำให้เมืองลิเวอร์พูลกลายเป็นชุมชนจีนที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป ในย่านไชน่าทาวน์เนี่ยก็ได้กลายมาเป็นหมุดหมายสำคัญของเมืองตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 ต่อเนื่องมาจนถึงในปัจจุบัน และพอมีการรวมเสียงจากไอริช เวล จีน มาปะทะกับภาษาอังกฤษท้องถิ่น และมันก็ได้เกิดสิ่งที่นักภาษาศาสตร์เขาได้เรียกกันว่า New Dialect Formation ซึ่งมันก็คือการเกิดของสำเนียงใหม่ของเมือง ที่เราได้เรียกกันว่าภาษาสเกลนั่นแหละครับ เพียงแต่ว่าในตอนนั้นน่ะ มันยังไม่ได้ถูกเรียกว่าสเกลนะครับ และคำถามก็คือมันได้ถูกเรียกว่าเป็นสำเนียงสเกลมาตั้งแต่ตอนไหนล่ะครับ ต้นเรื่องจริง ๆ เลยเนี่ยไอ้คำว่า Scouse เนี่ยมันก็มาจากคำว่า lobscouse โดยที่ไอ้ lobscouse เนี่ยครับมันคือชื่อของอาหาร เป็นสตูของกะลาสีเรือยุโรปตอนเหนือ ที่เขาได้ทำการต้มมันฝรั่ง เนื้อ ผัก มีอะไรก็ใส่ๆโยนๆมันลงไปอยู่ในหม้อเดียวกันให้หมดนั่นแหละ มันก็เลยทำให้เมืองท่าที่มีชาวเรือพลุกพล่านอย่างเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยคุ้นเคยกับเมนูนี้มากเป็นพิเศษ และพอเมนูนี้มันได้เดินทางมาถึงที่เมืองลิเวอร์พูลจากเรียกว่า lobscouse เรียกไปเรียกมา มันก็เหลือเพียงแค่ Scouse เพียงแค่อย่างเดียว จนสุดท้ายมันก็เลยกลายเป็นคำติดปาก และที่สำคัญเนี่ยครับไอ้ lobscouse เนี่ยมันราคาไม่แพง แถมกินแล้วก็อิ่มนาน เหมาะกับเมืองแรงงานที่ผู้คนไม่ได้มีเงินเยอะแยะอะไรมากมาย และด้วยความที่เมืองลิเวอร์พูลเนี่ยครับมันเต็มไปด้วยผู้คนจากหลากหลายเชื้อชาติ ฐานะของผู้คนเนี่ยก็รวยจนแตกต่างกันออกไป สูตรอาหารเนี่ยมันก็เลยถูกดัดแปลงจนมั่วไปหมด มีทั้งใส่เนื้อวัว หรือว่าเนื้อแกะ ไปจนถึงไม่มีการใส่เนื้อสัตว์เลยก็มีเหมือนกัน ราคามันก็จะถูกลง เหมาะกับคนที่ไม่ค่อยมีรายได้ ให้กินพอประทังชีวิตในแต่ละวันไป จนในที่สุดมันก็ทำให้เมนูเนี่ยครับไอ้ lobscouse เนี่ยมันได้กลายเป็นอาหารประจำเมืองไปโดยปริยาย ถึงขั้นมี Global Scouse Day ในทุกวันที่ 28 กุมภาพันธ์ โดยที่ร้านอาหารทุกร้านในเมือง พร้อมใจกันทำเมนูนี้ขึ้นมาเพื่อทำการเฉลิมฉลองกันเลย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยครับไอ้ Global Scouse Day มันก็ยังมีอยู่นะ ก็ยังเป็นวันที่ 28 กุมภาพันธ์ของทุกปีเหมือนเดิม แต่ว่าบางร้านเนี่ยก็จะมีการเฉลิมฉลองกันหนักกว่านั้นครับ ก็คือจะเอามันทั้งเดือนไปเลย ไล่ตั้งแต่วันวาเลนไทน์ครับ 14 กุมภาพันธ์ ยาวไปจนถึงวันที่ 14 มีนาคมกันเลยครับ และนั่นแหละครับ เมื่อคำว่า Scouse มันได้โผล่ขึ้นมาแล้วคำว่า Scouser ล่ะครับ มันได้เกิดขึ้นมาตอนไหน โดยที่ภาพรวมเนี่ยมันได้เริ่มจากการเรียกกันตามชื่อของอาหารก่อน แล้วค่อยๆ กลายมาเป็นชื่อเล่นของคนในเมือง และเอกสารที่เชื่อถือได้ของออกฟอร์ดได้มีการบันทึกว่าคำว่า Scouser มันได้ถูกเรียกออกมาเป็นครั้งแรกในปี 1942 จากหนังสือพิมพ์ Liverpool Daily Post ซึ่งมันได้สะท้อนว่าไอ้คำเนี่ยครับมันได้เกิดจากการใช้จริงของชาวเมืองและก็สื่อท้องถิ่น ไม่ใช่เป็นการถูกเรียกจากผู้คนภายนอก ซึ่งไม่ใช่คำดูถูกที่เป็นการเรียกผู้คนในเมืองลิเวอร์พูลว่าเป็นคนจน หรือว่าเป็นคนที่ไม่มีฐานะตามที่เคยได้ยินกัน แต่ถ้าเรามาถามกันว่าแล้วผู้คนในเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยครับพวกเขารู้ไหมว่าสำเนียงภาษาอังกฤษของพวกเขาเนี่ยมันไม่เหมือนกับเมืองอื่น โดยเฉพาะในแถบแลงคาเชียร์ด้วยกันอ๋อโอเคเดี๋ยวเพื่อนๆจะงงกันเนาะคือในสมัยก่อนนะครับลิเวอร์พูลยังอยู่ในแถบแลงคาเชียร์นะครับเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยถูกจัดให้เป็นส่วนหนึ่งของแลงคาเชียร์มาตั้งแต่ในปี 1207 จนมาถึงในปีที่มีการปฏิรูประบบเขตครับในปี 1974 มันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยครับในปัจจุบันเนี่ยพวกเขาได้ย้ายมาอยู่ในแถบเมอร์ซี่ไซด์นั่นเองนั่นแหละครับก็กลับมาที่เรื่องของภาษากันดีกว่า คือผู้คนในเมืองลิเวอร์พูลเนี่ยครับพวกเขาไม่เคยรู้ตัวกันเลยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีสำเนียงไม่เหมือนกับเมืองอื่นในแถบแลงคาเชียร์สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยมันก็เพราะว่าพวกเขาทำงานค้าขายอยู่แค่ภายในเมืองของตัวเอง กับผู้คนที่เดินทางมาจากต่างประเทศ คนที่เดินทางมาจากเมืองอื่นเนี่ยโอเคมันก็มีเยอะพอสมควรแหละครับแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้สุงสิงอะไรกันมาก มาแล้วก็ไป กว่าจะมารู้ตัวว่าตัวเองไม่ได้พูดจาเป็นสำเนียงแลงคาเชียร์เหมือนกับคนอื่น มันก็ต้องรอจนถึงในปี 1890 เลยครับ เพราะว่าในปี 1890 เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นระยะเวลาที่นานมากพอแล้วครับที่พวกกลุ่มผู้อพยพที่ได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองลิเวอร์พูลพวกเขาจะเริ่มมีลูกกัน และเด็กที่เกิดขึ้นมาใหม่สำเนียงมันชัดมากว่ามันไม่เหมือนกับพวกคนแก่ๆในยุคก่อนหน้านี้เลย และ 3 สิ่งที่มันชัดเจนมากๆเนี่ยครับว่าทำไมสำเนียงมันถึงเปลี่ยนไป อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการลงเสียงท้ายประโยค มันก็จะกลายเป็นเสียงที่สูงขึ้นเล็กน้อย และอย่างที่ 2 ครับคำที่มีเสียงของ th มันจะกลายเป็นแค่ตัว t หรือว่าตัว d เพียงแค่อย่างเดียว ซึ่งผมต้องบอกว่ามันไม่ใช่เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจงใจอยากจะพูดให้เพี้ยนนะครับ แต่ว่าวิธีการพูดของเขาเนี่ยมัน คือพวกเขาเป็นคนพูดจาเร็วมากครับจนมันทำให้หูของคนฟังเนี่ยมันฟังเป็นในคำลักษณะนั้นไปเลย และอย่างที่ 3 เสียงของพยัญชนะหนักๆอย่างเช่นตัว P ตัว T และก็ตัว K โดยเฉพาะคำศัพท์ที่มีตัวพวกนี้อยู่ตรงกลางหรือว่าคำลงท้ายเนี่ยครับมันก็จะเบาลงเหมือนกับเป็นแค่เสียงปล่อยลมออกจากปาก โดยที่ตัว P ตัว T ตัว K นะครับพอเรามาเขียนเป็นภาษาไทยเนาะมันก็จะเป็นตัวพอพานตัวต่อเต่าแล้วก็คอควาย ดังนั้นคำศัพท์ที่มันลงท้ายด้วยตัวพวกเนี้ยครับเราจะออกเสียงเป็นแค่เสียงเหมือนพ่นลมออกจากปากเท่านั้น แต่ว่ามันก็เป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับเพราะว่าหลักการเนี่ยเราใช้ไม่ได้เลยถ้าหากเราได้ไปฟังเจมี่คาราเกอร์พูด คือถ้าใครได้เคยฟังเจมี่คาราเกอร์พูดนะครับคือแกแม่งพูดเร็วมากอะเร็วแบบโอ้โหโคตรเร็ว แล้วก็ผสมกันมั่วไปหมดครับระหว่างภาษาอังกฤษภาษาสเกาเซอร์ แล้วก็ยังมีคำแสลงเข้ามาไม่พอ มีคำแสลงภาษาท้องถิ่นเข้ามาอีก คือประมาณว่าในหัวของเขาแบบนึกคำอะไรออกก็พูดมันออกมาเลยอะครับ พูดออกมาให้หมดเลย ดังนั้นถ้าใครอยากจะทดสอบภาษาอังกฤษของตัวเองนะครับ ว่าภาษาอังกฤษของตัวเองเนี่ยดีมากแค่ไหน ให้ลอง search YouTube ครับเจมี่คาราเกอร์ Scouse Accent ส่วนตัวของผมเนี่ยครับไม่ต้องไปถึงเจมี่คาราเกอร์หรอก ในช่วงเวลาที่ผมเคยไปดูบอลที่แอนฟิลด์มาในตอนปี 2013 อ่ะ แค่พนักงานใน reception โรงแรมผมยังคุยไม่รู้เรื่องเลยครับ ภาษาอังกฤษของเมืองลิเวอร์พูลนี่แบบโอ้โหยากมากๆ โอเคก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับ สั้นๆ ไม่ได้ยาวมาก และถ้าฟังกันจบแล้วและถ้าชื่นชอบนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ส่วนเพื่อนๆอยากจะรู้เรื่องราวอะไรในโลกฟุตบอลเนี่ยครับยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะ ถ้ามันไม่ได้ยากเกินไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลมาให้ แต่ถ้ามันเป็นข้อมูลที่ผมมีอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะมาเรียบเรียงแล้วก็จะอัดคลิปลงให้นะครับโอเคครับและสำหรับเรื่องราวในคลิปนี้ก็จะจบลงที่ตรงนี้ครับและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ